รอนานไหมครับทุกคน ถ้ารอนานก็ไปฟังกันเลยดีกว่านะ โอเค <laughs> ตอนที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง การต่อสู้ที่เลวร้าย ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเปลวไฟ และพวกมันทั้งหมดก็ตรงเข้าไปหาเหมิงเลี่ย เหมิงเลี่ยแกว่งมีดและทะเลไฟก็แยกออก ราวกับว่าถูกตัดด้วยกรรไกร ทันใดนั้นแสงของมีดสีทองก็บินตรงมาทางนกแดงน้อย ถ้านกแดงน้อยหลบไม่ทัน ร่างกายของมันก็คงจะถูกตัดจนขาดครึ่ง เหมิงเลี่ยทรงพลังอะไรขนาดนี้ ร่างกายของราชันโกโซเยอร์มันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ หานเซินอดไม่ได้ที่จะต้องชื่นชมคู่ต่อสู้ เหมิงเลี่ยเป็นระดับเทพเจ้าขั้น Transmutation และเมื่อเขาเปลี่ยนซีโนเจเนอิกตัวหนึ่งให้กลายเป็นทหาร ความแข็งแกร่งของเขาก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีก แม้แต่สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าขั้น Primitive ก็ยากที่จะต่อสู้กับคนอย่างเขาได้ ร่างกายของหานเซินเรืองแสงสีรุ้งออกมา ระหว่างนิ้วมือของเขาถือลูกธนูที่อาบไปด้วยแสงสีรุ้งนั้น เขาดึงสายคันธนูงูหกคอไปด้านหลัง และยิงลูกธนูออกไปใส่เหมิงเลี่ย ในจังหวะที่ลูกธนูแสงสีรุ้งถูกปลดปล่อยจากนิ้วมือของหานเซินมันก็หายลับไป มันก็หายไป เมื่อปรากฏอีกครั้ง มีดหัวสิงโตของเหมิงเลี่ยก็ฟันถูกหัวลูกธนูสีรุ้งนั้น มันทำลายลูกธนูอย่างง่ายดาย ซึ่งทำให้หานเซินรู้สึกแปลกใจ ด้วยเหตุผลบางอย่างเหมิงเลี่ยมองเห็นลูกธนูขณะที่มัน teleport เขาทำลายลูกธนูได้อย่างง่ายดาย พลังของเขาเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว พลังขั้น Transmutation นี่น่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นขั้น True God จะแข็งแกร่งถึงขนาดไหนกัน หานเซินถอนหายใจ เหมิงเลี่ยฟันใส่หานเซินราวกับเทพสีทองที่ปกครองทั้งท้องฟ้า มีดนั้นกลืนกินทั้งอวกาศ และมันก็ทำให้หานเซินรู้สึกราวกับว่าเขาไม่สามารถหลบหลีกมันได้ ถ้าหานเซินฝึก God Water ถึงขั้นสูงสุด เขาก็สามารถที่จะ teleport ไปทุกหนทุกแห่งที่เขาต้องการ เขาอยากจะ teleport หนีไปจากมีดแสงสีทอง แต่การทำแบบนั้นอยู่เหนือความสามารถของเขาในตอนนี้ ดวงตาของเขาเป็นเหมือนกับสายฟ้าขณะที่เขานำแส้เหล็กทองแดงสีม่วงออกมา และใช้มันฟาดขึ้นไปสู่ท้องฟ้า ปัง มีดเส้นไหมของเขาถูกทำลายโดยมีดแสงสีทองที่น่ากลัว และหานเซินกับแส้เหล็กทองแดงสีม่วงก็ถูกส่งกระเด็นออกไป แส้เหล็กทองแดงสีม่วงสั่นอย่างรุนแรง และแขนของหานเซินก็เกือบจะถูกตัดขาดอีกครั้ง กล้ามเนื้อในมือของเขาเกิดแผลลึกจนกระดูกเผยให้เห็นผ่านรอยแผล เจ้าป้องกันมีดแสงของข้าได้โดยที่อาวุธไม่แตกกระจายอย่างนั้นเหรอ คงจะต้องเป็นอาวุธระดับเทพเจ้าที่ดีมากๆ นี่เจ้ามีอาวุธระดับเทพเจ้าอยู่กี่ชิ้นกันแน่ เหมิงเลี่ยมองแส้เหล็กทองแดงสีม่วงในมือของหานเซินด้วยความแปลกใจ หานเซินไม่ได้ตอบอะไร เเขาขมวดคิ้วและมองไปที่แส้เหล็กทองแดงสีม่วง เจ้าสิ่งนี้ใช้ได้ผลกับแค่เจ้ามอนสเตอร์ที่อยู่ในกระเพาะของแมงมุมหลุมดำอย่างนั้นเหรอ แส้เหล็กทองแดงสีม่วงนี้เป็นอาวุธเผ่าพันธุ์ ซึ่งมันเป็นอาวุธที่ทรงพลังเทียบเท่ากับเทพเจ้าระดับขั้น True God แต่ตอนนี้แส้เหล็กทองแดงสีม่วงดูห่วยแตกมากๆ แต่หานเซินก็คาดเดาไว้อยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ เขายังไม่รู้ว่าแส้เหล็กมีพลังแบบไหนกันแน่ ดังนั้นพลังที่แท้จริงของมันจึงยังไม่ถูกแสดงออกมา แถมหานเซินยังอ่อนแอเกินไป เขาไม่สามารถใช้แส้เหล็กอย่างเต็มประสิทธิภาพของมันได้ และดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะยังไม่ใช้พลังทั้งหมดของเขา หานเซินเจ้าคงจะรู้ว่าข้าออมมือให้กับเจ้าในการโจมตีครั้งแรก ถ้าเจ้ายังไม่เข้าใจ การโจมตีครั้งต่อไปจะไม่ได้เบาแบบนั้น เหมิงเลี่ยพูดขณะที่ค่อยๆเข้าไปหาหานเซินทุกสิ่งที่อยู่รอบๆสั่นสะเทือนภายใต้เสียงของเหมิงเลี่ย แม้แต่ร่างกายของหานเซินก็สั่นเล็กน้อย แต่หานเซินไม่ได้สั่น เพราะเขาหวาดกลัว มันเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของเขาเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง เขาตื่นเต้นที่จะได้ต่อสู้และปลดปล่อยพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวออกมา นี่เป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี และมันเป็นการต่อสู้ที่เขาต้องชนะเท่านั้น เขาจะแพ้ไม่ได้ เพราะถ้าเขาพ่ายแพ้ ผู้คนทั้งหมดที่ติดตามเขาจะถูกฆ่าตายไปด้วย หานเซินมองเหมิงเลี่ยที่กำลังเข้ามาข้างหน้าราวกับเทพเจ้า วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงของเขาหมุนอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่เหมิงเลี่ยจะโจมตีอีกครั้ง กลาเซตก็วิเคราะห์ชายคนนั้นให้กับเขา เป้าหมาย Extreme King ชาย อายุยีน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ปี ระดับยีน เทพเจ้าขั้น Transmutation ศักยภาพยีน แปด ดาว หานเซินแปลกใจดูเหมือนเกณฑ์การประเมินศักยภาพยีนจะสูงกว่าที่เขาคาดเอาไว้ แม้แต่เทพเจ้าขั้น Transmutation ของ Extreme King ก็ยังได้แค่ แปด ดาว ศักยภาพยีนของเผ่าพันธุ์ที่ต่ำกว่าก็คงจะต่ำลงไปยิ่งกว่านี้ ดังนั้นการที่ ดังนั้นการที่อีซาได้ถึง แปด ดาว ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจ แต่ตอนนี้หานเซินไม่มีเวลาที่จะมาสนใจว่าเหมิงเลี่ยจะได้รับดาวกี่ดาว ตอนนี้เหมิงเลี่ยคือคู่ต่อสู้ระดับเทพเจ้าขั้น Transmutation ที่เขาต้องกำจัดให้ได้ เป้าหมายไลออนเพศชาย อายุยีน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ปี ระดับยีนเทพเจ้าขั้น Primitive ศักยภาพยีน หก ดาว นี่เป็นข้อมูลของซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้าที่กลายเป็นมีด แต่ข้อมูลนั้นไม่ได้มีความหมายอะไร ภายใต้อิทธิพลของร่างกายแห่งราชันโกโซเยอร์ของเหมิงเลี่ย ซีโนเจเนอิกที่กลายเป็นมีดก็ได้รับพลังที่มากกว่าที่เคยมีมาก่อน การโจมตีอีกครั้งกำลังจะตรงเข้ามา มีดแสงสีทองฉีกผ่านจักรวาลและตัดผ่านอวกาศอย่างง่ายดาย ดวงตาของหานเซินแวบแสงสีแดง และร่างกายทั้งร่างกายของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นเดียวกัน ในจังหวะที่มีดแสงสีทองมาถึงตัวของเขาก็หายลับไป เหมิงเลี่ยขมวดคิ้ว แต่เขาไม่ได้มองไปรอบๆ เขารู้ว่าหานเซินหายไปไหน เขาใช้มือข้างซ้ายเพื่อควักลูกตาของตัวเองออกมา ปัง ดวงตาเหมิงเลี่ยระเบิดและสายธารสีทองที่เหมือนกับเลือดก็ไหลออกมาหานเซินล่วงออกมาพร้อมกับมัน หานเซินใช้พลังวิญญาณอสูรตัด Eye Evil God เพื่อส่งตัวเข้าไปในดวงตาของเหมิงเลี่ยเขารู้ว่าเหมิงเลี่ยจะเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อผลลัพธ์เขายินดีที่จะทำลายดวงตาตัวเองเพื่อที่จะทำให้หานเซินออกมาหานเซินเจ้าเลิกใช้ลูกไม้กับข้าได้แล้วพวกมันไม่มีผลอะไรกับข้า ดวงตาของเหมิงเลี่ยยังคงมีเลือดสีทองไหลออกมาเล็กน้อยแต่ทว่าบาดแผลยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ซึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้หานเซินเข้าไปข้างในดวงตาอีกครั้งเหมิงเลี่ยตาบอดไปแต่เขาก็ยังคงเห็นหานเซินมันเหมือนกับว่าเขาเห็นทุกการเคลื่อนไหวที่หานเซินทำเหมิงเลี่ยแกว่งมีดหัวสิงโตทองอีกครั้งและมีดสีทองก็พุ่งออกไปใส่หานเซินมันเหมือนกับว่าทั้งกาแล็กซี่กำลังจะพังทลายเสื้อคลุมวิญญาณราชานกยูงกางปีกออกมาโซ่สสารสีรุ้งของมันห้อมล้อมหานเซินมันเชื่อมต่อกับแส้เหล็กทองแดงสีม่วงที่หานเซินใช้เป็นลูกธนูหานเซินดึงสายคันธนูงูหกคอออกไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้และยิงแส้เหล็กทองแดงสีม่วงออกไปแส้เหล็กทองแดงสีม่วงหายลับไปในแสงสีรุ้งและเมื่อมันปรากฏขึ้นมาอีกครั้งมันก็ปะทะเข้ากับมีดแสงสีทองที่น่ากลัวหานเซินไม่ได้กังวลว่าแส้เหล็กทองแดงสีม่วงจะถูกทำลายเพราะยังไงซะอาวุธเผ่าพันธุ์ก็ไม่ใช่อะไรที่จะถูกทำลายง่ายๆและถึงมันจะถูกทำลายไปหานเซินก็ไม่ได้เสียใจอะไรนักเพราะเขาไม่ต้องการที่จะมีหางและหูจิ้งจอกปัง แส้เหล็กทองแดงสีม่วงและมีดแสงสีทองปะทะกันมันเหมือนกับดวงอาทิตย์เพิ่งจะระเบิดและเกิดเป็นคลื่นกระแทกทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆหานเซินมองดูการระเบิดครั้งใหญ่และเห็นแส้เหล็กทองแดงสีม่วงหมุนควงกลับมาหานเซินรับมันเอาไว้และเขาก็ต้องประหลาดใจที่เห็นว่ามันไม่มีรอยขีดข่วนเลยเหมิงเลี่ยมองไปที่แส้เหล็กทองแดงสีม่วงด้วยความตกใจเขาใช้พลังไปมากกับการโจมตีครั้งนี้แต่แส้เหล็กแต่แส้เหล็กกลับระเบิดมีดแสงของเขาโดยที่มันไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยนั่นเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ มันเป็นอาวุธระดับเทพเจ้าที่เหมือนกับโล่เบดูซ่าเกรทอย่างนั้นเหรอเหมิงเลี่ยจ้องมองไปที่แส้เหล็กทองแดงสีม่วงของหานเซินหานเซินมองดูสภาพที่ไร้รอยขีดข่วนของแส้เหล็กทองแดงสีม่วงด้วยความดีใจ ไม่รู้ว่าพลังที่แท้จริงของแส้เหล็กนี้มันคืออะไรแต่ดีมากๆที่มันป้องกันมีดแสงของเหมิงเลี่ยได้ ขณะที่หานเซินคิดอยู่นั้นเขาก็ใส่แส้เหล็กกลับไปที่สายคันธนูงูหกคอและเล็งไปที่เหมิงเลี่ย ตอนที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม แส้เหล็กเทพเสน่หา หานเซินยิงแส้เหล็กทองแดงสีม่วงออกไปราวกับลูกธนูอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เขาใส่พลังเข้าไปมากยิ่งกว่าเดิมในจังหวะที่แส้เหล็กถูกปลดปล่อยจากคันธนูมันก็ teleport และหายลับไปการ teleport ใช้ไม่ได้ผลกับข้านอกจากเจ้าจะ teleport โดยไม่สร้างการกระเพื่อมในอวกาศเหมิงเลี่ยพูดหลังจากนั้นเขาก็ยื่นมือออกไปในอากาศแส้เหล็กทองแดงสีม่วงปรากฏขึ้นในบริเวณที่เหมิงเลี่ยยื่นมือออกไป ครั้งนี้เหมิงเลี่ยไม่ได้ใช้มีดหัวสิงโตเพื่อทำลายมัน เขาใช้มือจับแส้เหล็กทองแดงสีม่วงแทน เขาต้องการจะนำมันมาดูใกล้ๆ เพื่อดูว่ามันเป็นอาวุธระดับเทพเจ้าแบบไหนกันแน่ แต่เมื่อมือของเหมิงเลี่ยกำลังจะจับแส้เหล็กทองแดงสีม่วง แส้เหล็กก็เปลี่ยนเส้นทางและหายไปจากสายตาของเขาอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เหมิงเลี่ยเห็นแส้เหล็กทองแดงสีม่วงอีกครั้ง อาวุธก็ปักเข้าไปในอกของเขาแล้ว การยิงนั้นไม่เลวเลย เหมิงเลี่ยพูดอย่างไม่ได้กังวลอะไร เมื่อดูจากการยิงแส้เหล็กทองแดงสีม่วงของหานเซินในตอนที่ปะทะกับมีดแสงสีทองแล้ว เหมิงเลี่ยก็มั่นใจว่ามันไม่สามารถสร้างความเสียหายต่อร่างกายแห่งราชันโกโซเยอร์ของเขาได้ แต่หลังจากที่พูดจบสีหน้าของเหมิงเลี่ยก็เปลี่ยนไป เขาก้มลงไปมองและเห็นเข้าไปในหัวใจของเขา เลือดสีทองไหลออกมาจากร่างกายของเขา นั่นเป็นไปได้ยังไง เหมิงเลี่ยไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง ร่างกายแห่งราชันโกโซเยอร์ของเขาควรจะไม่ได้รับความเสียหายจากอาวุธระดับเทพเจ้าธรรมดา นอกจากหานเซินก็เป็นระดับเทพเจ้าเท่านั้น ถึงแม้หานเซินจะใช้อาวุธระดับเทพเจ้า เขาก็ไม่ควรจะเจาะทะลวงร่างกายแห่งราชันโกโซเยอร์ของเหมิงเลี่ยได้ เหมิงเลี่ยรู้สึกเจ็บปวดบริเวณอก ซึ่งนั่นทำให้เขารู้ว่าบาดแผลที่ได้รับนั้นเป็นของจริง ไม่ใช่ภาพลวงตา นอกจากว่าความเป็นไปได้อย่างหนึ่งผุดขึ้นมาในจิตของเหมิงเลี่ย เขาเอื้อมมือไปจับด้ามของแส้เหล็กทองแดงสีม่วง นอกจากว่านี่เป็นอาวุธระดับเทพเจ้าขั้นบัตเตอร์ไฟ นอกจากว่านี่จะเป็นอาวุธระดับเทพเจ้าขั้นบัตเตอร์ไฟ และนั่นเป็นเหตุผลที่เขาเจาะทะลวงร่างกายแห่งราชันโกโซเยอร์ของเราได้ ดวงตาของเหมิงเลี่ยลุกโชนอย่างสว่างไสว เขาดึงแส้เหล็กทองแดงสีม่วงออกมาจากอกของเขา เมื่อแส้เหล็กทองแดงสีม่วงถูกดึงออกมา บาดแผลบริเวณอกของเขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีร่องรอยของบาดแผลหลงเหลืออยู่เลย ในตอนที่หานเซินเห็นแส้เหล็กทองแดงสีม่วงปักเข้าไปในหัวใจของเหมิงเลี่ย เขาก็รู้สึกดีใจ แต่เขามองโลกในแง่ดีเกินไป และการมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็ทำให้เขาขมวดคิ้ว เขาอดสงสัยไม่ได้ว่าจริงๆแล้วยอดฝีมือระดับเทพเจ้านั้นแข็งแกร่งถึงขนาดไหนกันแน่ ขอบคุณที่มอบอาวุธระดับเทพเจ้าที่ทรงพลังแบบนี้ให้กับข้า ถ้าเจ้าใจกว้างถึงขนาดนี้ ทำไมเจ้าไม่มอบโล่เบดูซ่าเกรดมาให้กับข้าด้วยล่ะ เหมิงเลี่ยถือแส้เหล็กทองแดงสีม่วงอยู่ในมือ หลังจากนั้นแส้สีทองก็เข้ามาห่อหุ้มแส้เหล็กทองแดงสีม่วง ร่างกายแห่งราชันโกโซเยอร์จะเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าให้กลายเป็นอาวุธทองคำได้ พลังนั้นใช้ได้ผลกับอาวุธระดับเทพเจ้าเช่นเดียวกัน มันไม่สามารถเปลี่ยนธาตุของอาวุธระดับเทพเจ้าได้ แต่เหมิงเลี่ยสามารถใช้เพื่อยึดครองอาวุธระดับเทพเจ้าชนิดอื่นได้เช่นกัน ขณะที่แส้เหล็กทองแดงกำลังเปลี่ยนเป็นสีทอง จู่ๆใบหน้าของเหมิงเลี่ยก็เปลี่ยนไป เขาเห็นว่าแส้เหล็กทองแดงสีม่วงไม่ได้เปลี่ยนสีทองอีกต่อไป มันกำลังกลับเป็นสีม่วงแทน สัญลักษณ์ลึกลับที่สลักอยู่บนแส้เหล็กนั้นเรืองแสงขึ้นมา และมันก็ระเบิดใส่มือของเหมิงเลี่ย นั่น นั่นเป็นไปได้ยังไง นี่มัน นี่มันอาวุธขั้น True God เหมิงเลี่ยมองไปที่มือของเขา ส่วนเนื้อหนังที่สัมผัสกับแส้เหล็กทองแดงสีม่วงไม่ได้เป็นสีทองคำที่แวววับอีกต่อไป มันเป็นแค่ผิวธรรมดา อาวุธระดับเทพเจ้าที่ไม่มีใครควบคุม สามารถทำลายพลังของร่างกายแห่งราชันโกโซเยอร์ได้ นั่นเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ เหมิงเลี่ยเงยหน้าขึ้นมาและจ้องไปที่แส้เหล็กทองแดงสีม่วง ที่ตอนนี้กลับไปอยู่ในมือของหานเซินแล้ว เขายิ้มออกมาและพูด อาวุธระดับ True God มันเป็นอาวุธระดับขั้น True God หานเซินเจ้าเป็นคนที่โชคดีมากๆ เจ้ามีอาวุธขั้น True God อยู่ด้วยกันถึงสองอัน ยอดฝีมือมากมายนั้นต้องแสวงหาอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อให้ได้มันมาสักอัน แต่เจ้าเป็นแค่ระดับราชันกลับมีพวกมันถึงสองอัน ถ้าเจ้ารู้ว่าข้าเป็นคนโชคดี ทำไมเจ้าถึงยังยืนกรานที่จะหาเรื่องข้าอยู่เรื่อยๆ สิ่งที่เจ้าทำไม่ใช่ว่ามันขัดกับเจตจำนงของพระเจ้าหรอกเหรอ หานเซินพูด เหมิงเลี่ยวหัวเราะ แสงสีทองสว่างไสวในมือของเขา เขาแพร่กระจายพลังสีทองกลับไปที่มือและพูด เส้นทางสู่การวิวัฒนาการนั้นทำให้พวกเราทั้งหมดต้องต่อสู้กัน เพื่อไปสู่ท้องฟ้า การวิวัฒนาการของทุกคนถูกสร้างขึ้นบนกระดูกของคู่ต่อสู้ สิ่งที่เจ้ากินและสิ่งที่เจ้าใช้มาจากสิ่งมีชีวิตที่ต่ำต้อยกว่า ถ้าเจ้าไม่พยายามต่อสู้เพื่อขึ้นมา เจ้าก็เป็นแค่เศษอาหารบนถนนที่ถูกสิ่งมีชีวิตอื่นกลืนกิน ในเมื่อกฎของจักรวาลเป็นแบบนั้น ทำไมข้าถึงต้องกลัวสิ่งที่จะฉุดรั้งข้าเอาไว้ เจ้าเป็นคนโชคดี ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะใช้ความโชคดีของเจ้าให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ด้วยอาวุธขั้น True God สองอัน เผ่า Extreme King จะทรงอำนาจยิ่งขึ้นไปอีก นั่นคือโชคของข้าและโชคของ Extreme King เหมิงเลี่ยปลดปล่อยแสงแห่งเทพสีทองออกมาในวงกว้าง ทั้งระบบจักรวาลเปลี่ยนเป็นสีทอง ทั้งโลกสั่นสะเทือนไปพร้อมกับเขา มันเหมือนกับว่าโลกใบนี้กำลังตอบสนองต่อสิ่งที่เขาเพิ่งจะพูด ถึงแม้หานเซินจะเป็นศัตรูกับเหมิงเลี่ย แต่เขาก็ยอมรับว่าชายคนนี้พูดถูก ในจักรวาลแห่งนี้ไม่ว่าจะใบไม้ ใบหญ้า ต้นไม้ ก้อนหิน หรือหยดน้ำ พวกมันต่างมีชีวิต ไม่ว่าเผ่าพันธุ์ Extreme King หรือเผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่ง ถ้าพวกเขาต้องการที่จะมีชีวิตรอด พวกเขาก็ต้องทำด้วยการยืนบนเลือดและกระดูกของผู้อื่น ถ้าความสำเร็จขึ้นอยู่กับโชคเพียงอย่างเดียว อย่างนั้นแล้วการต่อสู้เพื่อไปให้สูงขึ้นก็จะไม่มีความหมายอะไร เจ้าพูดถูก หานเซินใส่แส้เหล็กทองแดงสีม่วงบนธนูงูหกคออีกครั้ง เขาผลักดันวิชากายหยก วิชาโลหิตชีพจร และเสื้อคลุมวิญญาณ ราชันนกยูง จนถึงขีดสุด ทั้งร่างกายดูเหมือนจะสั่นไหวด้วยกำลังเลือดพลุ่งพล่านผ่านเส้นเลือดของเขาและหัวใจของเขา ก็เหมือนกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ร่างกายของเขาเริ่มจะปูดบวม และเขาก็ดูตื่นเต้นมากๆ เสื้อคลุมขนนกเรืองแสงสีรุ้งและแพร่ไปปกคลุมแส้เหล็กทองแดงสีม่วง สัญลักษณ์ที่สลักอยู่บนแส้เหล็กก็ดูเหมือนจะสว่างขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนกับพวกมันเปลี่ยนกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ลึกลับแห่งแสงที่ห้อมล้อมแส้เหล็กทองแดงสีม่วง แม้แต่หูบนหัวของหานเซินและหางของเขาก็เรืองแสงสีม่วง เมื่อเห็นหานเซินและแส้เหล็กทองแดงสีม่วง ความตื่นเต้นของเหมิงเลี่ยก็เพิ่มขึ้นสูงจนทะลุเพดาน ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว ในที่สุดข้าก็เข้าใจ อาวุธนั้นเป็นของเผ่าพันธุ์จิ้งจอก มันคือแส้เหล็กคิวบิด ไม่แปลกใจเลยที่มันสร้างความเสียหายกับร่างกายแห่งราชันโกโซเยอร์ของข้าได้ แส้เหล็กคิวบิด หานเซินคิดว่าชื่อนั้นแปลกๆ แส้เหล็กคิวบิดถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแส้เหล็กเทพเสน่หา ข้าคิดว่ามันจะถูกทำลายไปในตอนที่ผู้อาวุโสของเผ่าจิ้งจอกเข้าไปจีโน่ฮอข้าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะยังอยู่ และตอนนี้มันก็มาอยู่ในการครอบครองของเจ้า พระเจ้ากำลังช่วย Extreme King ด้วยแส้เหล็กเทพเสน่หา ชื่อเสียงของเผ่า Extreme King ก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีก เหมิงเลี่ยวหัวเราะและพูดอย่างตื่นเต้นขณะที่มองไปที่แส้เหล็กทองแดงสีม่วง
ครับทุกคนครับก็จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่นะครับกับตอนโลบิดูซ่าเกรดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันช่วงเย็นๆก็แล้วกันนะทุกคนสำหรับตอนนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือ Donate มาเป็นกำลังใจให้ผมทำแบบรัวๆก็ได้นะครับทุกคนโอเคครับบาย